สิ้นปีแบบนี้
ครับ
ต้อนรับปีใหม่มีของขวัญกันหรือยังคะ
อา
หาของขวัญให้คนที่ใช่แล้วหรือยังนะคะ
ครับ
ถ้าใครยังไม่มีของขวัญนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูงานนี้กับทางกรมการจัดหางานค่ะเขาออกมาชวนค่ะช้อปของที่ใช่ให้คนที่ชอบค่ะคุณผู้ชมค่ะของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่าน E-catalog สินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ นายสมชายมรกตศรีวรรณค่ะอธิบดีกรมการจัดหางานได้มีการเปิดเผยค่ะว่าเนื่องในโอกาสต้อนรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ใกล้เข้ามาถึงนี้ทางกรมเองค่ะได้คัดสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพดีหลากหลายประเภทเลยจากกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศซึ่งล้วนเป็นผลผลิตจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการมอบเป็นของขวัญปีใหม่แบบนี้ของกำนัลที่มีความหมายและทรงคุณค่าในโอกาสพิเศษค่ะโดยปีนี้เองได้รวบรวมผลิตภัณฑ์จากกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกว่า สองร้อยสิบ กลุ่มรวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายการครอบคลุม สิบ หมวดสินค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นหมวดกระเป๋าของใช้ในครัวเรือนของตกแต่งเวชภัณฑ์และสมุนไพรเฟอร์นิเจอร์อาหารและเครื่องดื่มการเกษตรความงามเครื่องแต่งกายและหมวดอื่นๆโดยมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแฮนด์เมดผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในครัวเรือนจากไม้ตาลดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าขาวม้าทอมือผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวเฟอร์นิเจอร์ผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ค่ะแปรรูปอาหารจากกล้วยผ้าทอไทยลื้อผ้าบาติกผ้ามัดหมี่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะเป็นต้นซึ่งล้วนเป็นงานที่ทำมือหรือว่าแฮนด์เมดที่มีเอกลักษณ์จากภูมิปัญญาชาวบ้านทั่วประเทศค่ะ
อื้อฮือ สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ โดยรูปแบบของการช็อปปิงนี่เขาออกแบบมาให้ทันสมัยมากๆเลยนะครับก็เชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเลือกชมแล้วก็สั่งสินค้านะครับ
ถูกต้อง
ซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกผ่านระบบออนไลน์ E-catalog นะครับ ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทางเว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช วี จี นิว ครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code E-catalog ซึ่งนอกจากจะได้มอบของขวัญจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่มีเอกลักษณ์แล้ว ยังเป็นการร่วมส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านได้อีกด้วย ซึ่งก็เป็นคำพูดนะครับของท่านอธิบดีกรมการจัดหางานนั่นเองครับ
อ่ะเดี๋ยวค้าง คิว อาร์ Code ให้หน่อยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการเราตอนนี้จะได้สแกน คิว อาร์ Code นะคะสำหรับ E-catalog นั่นเอง
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองนะคะกรมการจัดหางานค่ะได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้คนไทยมีงานมีรายได้และสนับสนุนการประกอบอาชีพเพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านค่ะกรมจะให้การสนับสนุนและคำแนะนำตั้งแต่การรวมกลุ่มการรับงานอย่างถูกต้องแนะนำการทำบัญชีแนะนำช่องทางการขายนะคะสินค้าที่มีประสิทธิภาพรวมถึงการประชาสัมพันธ์ช่องทางจำหน่ายที่สำคัญยังมีกองทุนผู้รับงานไปทำที่บ้านให้กลุ่มอาชีพค่ะกู้ยืมไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์การผลิตหรือว่า เรื่องของการขยายการผลิต ทั้งนี้กับผู้ที่สนใจนะคะ รวมกลุ่มรับงานไปทำที่บ้านสามารถยื่นคำขอจดทะเบียนได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ แห่งท้องที่ที่สถานที่กลุ่มตั้งอยู่ หรือว่าจะเป็นการติดต่อสอบถาม ได้ที่กองส่งเสริมการมีงานทำกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานค่ะ โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน โทรไปที่ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางานนั่นเองค่ะ
นะครับเรียกได้ว่าครบทุกหมวดหมู่เลยนะครับเมื่อกี้เปิดดูดูภาพตามไปแล้วโอ้โหครบมากๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆ
ถูกต้องค่ะ ใช่
นี่คือฝีมือของคนไทยที่อยากให้หลาย
ใช่ค่ะ
ๆ คนเนี่ยมาสนับสนุนนอกจากเราจะได้ของรางวัลให้กับคนที่เรารักแล้วนะครับเรายังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเราอีกด้วยสนับสนุนสินค้าต่างๆ
ค่ะ
อีกด้วยนะครับอ่ะ